สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคย วันนี้ดาวพามาดูนะคะออฟฟิศขนาด หกสิบ กว่าตารางเมตรนะคะ ด้านกว้างสุดเนี่ยอยู่ที่ ห้าเมตรสามสิบนะคะ ยาวลงมาเนี่ยอยู่ที่ สิบสี่ เมตรกว่า อ่า เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ตอนนี้เราจะเริ่มต้นขึ้นเป็นโครงเหล็กขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ซอยตรงเรียบร้อยนะคะ อันนี้ใช้เวลาเพียง เจ็ด วันเท่านั้นนะคะ หลังนี้ และก็ปูพื้นด้วยแผ่นสมาร์ทบอร์ดนะคะ หนา สิบหก มิลค่ะ แบบนี้เลยนะคะ แข็งแรงทนทานค่ะ เริ่มตั้งเสาแล้วก็โครงหลังคานะคะ ผนังของเราใช้เป็นผนัง eps โฟม หนา สาม นิ้วนะคะ แล้วก็หลังคาเราใช้เป็น eps โฟม หนา สอง นิ้วนะคะ อ่า นี่ค่ะ ลูกค้าทำเป็นออฟฟิศนะคะ อ่า กันตัวพื้นนะคะเป็นกระเบื้องยางลายไม้ เอส พี เอส พี ซี ค่ะ หนา สี่ มิลนะคะ เป็นคลิปล็อกค่ะ อันนี้ลูกค้าซื้อแอร์มาติดตั้งเองนะคะ นี่ค่ะ กระจกและประตูนะคะ เป็นอลูมิเนียมอบขาวค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูวิดีโอกันเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้รวมระบบไฟด้วยนะคะ เราเดินไฟให้ด้วย เป็นระบบท่อร้อยสายนะคะ ตรงนี้เป็นออฟฟิศนะคะ ลูกค้าต้องการความสว่าง นี่ค่ะ พื้นสวยงามมากนะคะ นี่